สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับการเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจนะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องเอ่อภัยเงียบอย่างหนึ่งที่แม้สงครามจะจบไปแล้ว แต่ว่ามันยังอยู่ครับ นั่นก็คือทุ่นระเบิดสังหารบุคคล
ใช่ค่ะ เป็นปัญหาที่ร้ายแรงมาก และวันนี้เราจะมาดูกันที่ความพยายามของนานาชาติในการจัดการเรื่องนี้ ผ่านสิ่งที่เรียกว่า อนุสัญญาออตตาวาค่ะ
อนุสัญญาออตตาวาชื่อเต็มๆก็คือ อนุสัญญาว่าด้วยการห้ามใช้ สะสม ผลิต และถ่ายโอนทุ่นระเบิดสังหารบุคคล แล้วก็ให้ทำลายทิ้งด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ชื่อยาวนิดนึง แต่ใจความสำคัญคือการกำจัดอาวุธชนิดนี้ให้หมดไป เพราะผลกระทบมันเลวร้าย โดยเฉพาะกับพลเรือนเอ่อคนที่ไม่รู้อิโหนอิเนเลยค่ะ ตัวอนุสัญญามีผลมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วนะคะ
ครับ งั้นเรามาเข้าเรื่องกันของมันเลยดีกว่าครับ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอนุสัญญาออตตาวาเขาต้องการจะทำอะไรกันแน่ เป้าหมายหลักๆคืออะไรครับ
เป้าหมายหลักชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ คือห้ามค่ะ ห้ามเด็ดขาดเลย ห้ามใช้ ห้ามผลิต ห้ามสะสม หรือแม้แต่ส่งต่อทุ่นระเบิดสังหารบุคคล แล้วก็ต้องทำลายที่มีอยู่ทั้งหมดด้วย
ห้ามหมดแล้วป้องรัทำลายทิ้ง
ใช่ค่ะ เหตุผลง่าย ๆ เลยคือ มันเป็นอาวุธที่แบบว่าไม่เลือกเป้าหมาย ใครเดินมาเหยียบก็คือโดนหมด ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นชาวบ้าน เป็นเด็กๆค่ะ ที่ยังคงได้รับอันตรายไปอีกนาน หลายปีเลยแม้ว่าความขัดแย้งจะจบไปแล้วก็ตาม
น่ากลัวจริง ๆ นะครับ แล้วตอนนี้มีประเทศเข้าร่วมเยอะไหมครับ
อืม ปัจจุบันมี หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ประเทศแล้วค่ะ ที่เป็นภาคีในอนุสัญญาฉบับนี้
โหร้อยหกสิบสี่ ประเทศนี่ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ แสดงว่านานาชาติส่วนใหญ่ก็เห็นตรงกันในเรื่องนี้
ใช่ค่ะ เป็นฉันทามติที่ค่อนข้างแข็งแรงมากในเวทีโลก
แล้วพอประเทศต่างๆ ตกลงเข้าร่วมแล้วเนี่ยครับ เขามีพันธกรณีหรือว่าข้อผูกมัดอะไรที่ต้องปฏิบัติตามบ้างครับ
มี สี่ ข้อหลักๆ ที่ถือเป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะ หนึ่ง ก็คือต้องห้ามอย่างเด็ดขาดตามที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ
ครับ ห้ามเด็ดขาด
สอง คือต้องทำลายค่ะ ทำลายทุ่นระเบิดในคลังแสงของตัวเองให้หมด อันนี้มีกรอบเวลาด้วยนะคะ คือภายใน สี่ ปีหลังจากเข้าเป็นภาคี
สี่ ปีต้องทำลายให้หมด
ใช่ค่ะ สาม คือต้องกวาดล้างพื้นที่ในประเทศตัวเองที่ยังมีการปนเปื้อนของทุ่นระเบิดอยู่ อันเนี้ยให้เวลา สิบ ปีค่ะ ซึ่งข้อนี้เอ่อถือว่าท้าทายมาก
สิบ ปีสำหรับกวาดล้าง
ๆอืม
ก็น่าจะยากจริง ๆ ครับ
และข้อสุดท้ายข้อ สี่ คือ ต้องให้ความช่วยเหลือผู้ที่ตกเป็นเหยื่อ หรือผู้รอดชีวิตนั่นแหละค่ะ ต้องช่วยเหลืออย่างครบวงจรเลย ตั้งแต่การรักษาพยาบาล การฟื้นฟูร่างกาย จิตใจ ไปจนถึงการช่วยให้เขากลับไปใช้ชีวิตในสังคมได้
ฟังดูเป็นข้อผูกพันที่ เอ่อทะเยอทะยานเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องกรอบเวลา สี่ ปีกับ สิบ ปีนี้ แล้วสมมุติว่าถ้าเกิดทำไม่ได้ตามกำหนดล่ะครับ จะมีบทลงโทษอะไรตามมาไหมครับ
จุดนี้น่าสนใจค่ะ คืออนุสัญญาเนี่ยไม่ได้มีกลไกแบบศาลหรือบทลงโทษทางกฎหมายโดยตรงนะคะ
เอาไม่มีเหรอครับ
ไม่มีค่ะ แต่พลังของมันมาจากเรื่องบรรทัดฐานระหว่างประเทศ คือถ้าประเทศไหนไม่ปฏิบัติตามเนี่ย ก็จะถูกกดดันค่ะ ถูกประณามจากนานาชาติทำให้ประเทศนั้นๆ เสียความน่าเชื่อถือไป ซึ่งมันส่งผลกระทบจริง ๆ ในเวทีโลกนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ได้มีบทลงโทษแบบเป็นตัวบทกฎหมาย แต่ใช้แรงกดดันทางการทูต ชื่อเสียงความน่าเชื่อถือเป็นหลักแทน
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่ง
แล้วถ้ามองในภาพรวม ทำไมการมีอนุสัญญาฉบับนี้ถึงสำคัญมากๆครับ นอกจากเรื่องห้ามใช้แล้ว มีมิติอื่นอีกไหม
แน่นอนค่ะ ข้อแรกเลยและสำคัญที่สุดก็คือ ปกป้องชีวิตพลเรือน อันนี้คือเป้าหมายหลักเลย ลดการตายการบาดเจ็บของผู้บริสุทธิ์ลงได้เยอะมาก
ครับ อันนี้ชัดเจนที่สุด
แต่นอกเหนือจากนั้นนะคะ มันยังเป็นการตอกย้ำหลักการทางมนุษยธรรม คือประกาศให้โลกรู้ว่า อาวุธชนิดนี้มันโหดร้ายเกินไปนะ เรายอมรับไม่ได้ และอีกอย่างที่สำคัญคือ มันกระตุ้นให้เกิดความร่วมมือระหว่างประเทศมากขึ้นด้วยค่ะ ทั้งในเรื่องการเก็บกู้ระเบิด การแลกเปลี่ยนเทคโนโลยี แล้วก็การช่วยเหลือเหยื่อร่วมกัน
ฟังดูมีผลดีหลายด้านเลยนะครับ ทั้งช่วยชีวิตคนสร้างมาตรฐานใหม่ แล้วก็ส่งเสริมความร่วมมือด้วย แล้วสถานการณ์ปัจจุบันล่ะครับ ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้าง เราเดินหน้าไปถึงไหนแล้ว
ที่ถูกเก็บกู้จนปลอดภัยแล้ว ประชาชนกลับไปใช้ชีวิตได้ แต่แน่นอนว่าเอ่อความท้าทายมันก็ยังคงมีอยู่ค่ะ
ความท้าทายที่ว่านี้มีอะไรบ้างครับที่ยังเป็นอุปสรรคสำคัญ
หลักๆ เลยนะคะ ก็คือยังมีประเทศมหาอำนาจบางประเทศค่ะ อย่างเช่น สหรัฐอเมริกา จีน รัสเซีย ที่ยังไม่ได้เข้าร่วมเป็นภาคีในอนุสัญญาฉบับนี้
อืม ประเทศใหญ่ๆ ยังไม่เข้าร่วม
ใช่ค่ะ ซึ่งการที่ประเทศเหล่านี้ยังอยู่นอกกรอบความตกลง ก็ทำให้การบรรลุเป้าหมายสากลในการกำจัดให้หมดไปจริง ๆ มันยากขึ้น และอีกส่วนก็คือประเทศภาคีบางส่วนเองก็ยังเจอปัญหาในการทำตามพันธกรณี ให้ทันตามกำหนดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกวาดล้างพื้นที่ปนเปื้อนภายใน สิบ ปีเนี่ย มันต้องใช้ทั้งทรัพยากร งบประมาณ แล้วก็เวลาเยอะมากๆค่ะ บางประเทศก็ยังมีข้อจำกัดตรงนี้อยู่
แสดงว่าถึงแม้จะมีความสำเร็จที่น่าทึ่ง อย่างการทำลายไป ห้าสิบ ล้านลูก มีภาคีตั้ง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ประเทศ แต่ภารกิจนี้ก็ยังไม่จบ ยังมีงานต้องทำอีกเยอะ
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นงานที่ต้องทำกันอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ต้องอาศัยความมุ่งมั่นความร่วมมือจากทุกฝ่ายจริง ๆ
สรุปได้ว่า อนุสัญญาออตตาวาถือเป็นหมุดหมายสำคัญมาก ๆ ในความพยายามระดับโลกเลยนะครับ ที่จะกำจัดทุ่นระเบิดสังหารบุคคล เพื่อปกป้องพลเรือน มีความคืบหน้าที่จับต้องได้ อย่างการทำลายทุ่นระเบิดไปมหาศาล แต่ก็ยังต้องเผชิญความท้าทายสำคัญสำคัญอยู่
เป็นเช่นนั้นเลยค่ะ หนทางก็ยังอีกยาวไกลพอสมควรค่ะ
ครับ และนี่ก็อาจจะเป็นประเด็นให้เราได้คิดกันต่อนะครับ ว่าในโลกที่ยังมีความเห็นต่างกันอยู่ แล้วก็มหาอำนาจบางส่วนก็ยังไม่ได้เข้าร่วมอย่างเต็มตัวเนี่ย อะไรคือปัจจัยสำคัญที่สุด ที่จะทำให้สนธิสัญญาด้านมนุษยธรรมแบบนี้ ประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืนในระยะยาว เป็นคำถามที่น่าสนใจและน่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ